คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือ ICRC ร่วมกับสภากาชาดไทย สหพันธ์สภากาชาดและสภาเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศหรือ IFRC และพันธมิตรภาคเอกชน จัดนิทรรศการภาพถ่าย Kindness during crisis ในวิกฤตมีน้ำใจ เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักการกาชาดและกลุ่มองค์กรกาชาดและเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศ โดยมีนายคริสตอฟ ซุตแตร์ หัวหน้าสำนักงานภูมิภาคกรุงเทพ คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศเป็นประธานพิธีเปิดงาน เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2564 ณ ไลฟ์สไตล์ฮอลล์ชั้น 2 ศูนย์การค้าสยามพารากอนกรุงเทพ โดยจัดแสดงผลงานภาพถ่ายจำนวน 160 ชิ้น ที่ได้รับการคัดเลือก และมีการมอบรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศ ประเภทอายุไม่เกิน 25 ปี ได้แก่นายอนุชาเวียงคำ เป็นภาพการแบ่งปันอาหารในช่วงโควิด-19 และประเภทอายุ 25 ปีขึ้นไป ได้แก่นายทรงพลเทศกิจ เป็นภาพพระสงฆ์พายเรือแจกอาหารให้ชาวบ้านในช่วงโควิด-19 ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมงานได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 28 ธันวาคม 2564 สมยศ ลี้เจริญถ่ายภาพ ชิตพล เพ็ญสุภา รายงาน